เดี๋ยววันนี้ทางผมนะครับ จะมาสาธิตวิธีการทำบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ ซึ่งได้เรียนรู้จาก YouTube มานะครับ ก็สิ่งแรกเราก็ต้องเอาโยเกิร์ตนะครับ มาผสมกับ ชีสนะครับ ในส่วนนี้ครับ เพื่อให้คลุกเคล้ากันนะครับ อันนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ลงทุนไปเยอะนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์มาเพื่อทำขนมบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ หรือว่าเป็นพวก เขาเรียกอะไรเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เพื่อให้เข้ากับ ตัวบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ ก็ช่วงแรกก็อาจจะทำไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็ขอลองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีทำเก่งๆ อนาคตข้างหน้าก็จะมาโชว์อีกนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตาม ตอนต่อไปนะครับ <laughs> โอเคครับ